ไม่วิ่งอ่ะ
ไม่ไหวแล้วจะตาย ตอนนี้นะครับจากในสนามฝั่งละเจ็ดเป็นฝั่งละสิบแล้วแต่ก็
แปดแปดแปด
เหนื่อยจะตายห่ากันอยู่แล้ว
กูบอกว่าพักละไอ้เหี้ย
ถามว่าทำไมผมพากอยู่ตรงนี้ จะเป็นลม
รออะไร
เฮ้ย ไม่วิ่งอ่ะ
โก้
โอ
speed ไปไหนหมด
้
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งลงเหนื่อยแล้วเหรอไอ้ไม้ แล้ว เข้าไหม เต้นไปเลย
ถ่ายมาสองชั่วโมงแล้วเนี่ย
หลายชั่วโมงแล้ว เต้นแล้วไม่ล้ม
ได้สู้ได้อยู่แล้ว อันนี้คือห้องเดียวกันหมดเลยเหรอ
อืมมี ส่วนใหญ่ก็ห้องเดียวกัน ก็มีพวกห้อง ห้องหก อืม แต่ก็เล่นด้วยกันเพราะว่าทุกห้องก็วุ่นวายหมดทุกคน อืม มันก็เลยรู้จักกัน จริงๆคือเพื่อนมาร์ทแบบตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรเพื่อนมาร์ทหมดเลยทั้งตั้งแต่มต้นแล้วก็มปลายมปลายก็เจออีกกลุ่มหนึ่งมต้นก็เจออีกกลุ่มหนึ่งมันก็เลยเยอะเออ ไม่
เพิ่งลงสนามเลยก็เนี่ย
ไม่เพิ่งลงเองนะเนี่ย
กี่ชั่วโมงก็น่าลงอ่ะ
น้าไม้ทำงานที่ไหนอะตอนเนี้ย อยู่บ้านเหรอ
อยู่บ้าน ไปรับของที่ชน
เหรอ
แล้วก็กลับบ้าน
เมื่อกี้นะ น้องวะ
ฮะ
ไปรับน้อง
รับของ
จริงปะอ๋อ
ต้นต้น ไม่ไหวแล้วอะ
กระเป๋าใคร
ขับรถมาก็เหนื่อยแล้ว
ไม่เป็นไรยังเหลือครึ่งนึง
ไม่ไหวแล้ว เต้เปลี่ยนหน่อยเพื่อน
ฮะ บอกมาเมื่อกี้
ไม่เป็นไรเพื่อนนั่งนั่งด้วยกันนั่นแหละ ไม่ไหวแล้ว
ได้ไหมหยิบได้ไหม
ต้นต้น ต้น
กระเป๋าเก่าแล้วแหละไม่มีของเนาะ
กูกับไอ้เปลี่ยนกัน
ไม่นะคนเนี้ย
ฮะ
คนเนี้ย ไอ
กูแทนไอ้ไอ้แทนกูไม่ไหวแล้ววะ
<laughs> อันนี้คืออะไร
ฮะ
ชมขอบสนามเหรอ
ใช่
โคตรขอบเลยอะ
ไม่ออกจากสนามไหม
ไม่ เดี๋ยวให้มันมีแรงหน่อยดิ อุ้ย
แล้วใครจะดูแลแพทย์อ่ะ
ดูแลตัวเอง เดินไปไหนก่อน
ทำกายภาพบำบัดเหรอ
ตะคริว ตะคริวมันกินอ่ะ
ฉีดกอยอฉีดกอยอ
ดีนะเอายาโดมา
ยืดยังยืดก่อน
เออเดี๋ยวต้องยืด
ฉีดฉีดกอยอเลย
ไม่ไหวจริงๆฮะ
กยคือยากันยุงเหรอ
ใช่ยากันยุง
เอ้าทำไมต้องฉีดยากันยุงวะ
ไม่ใช่
มันคืออะไร
มันเป็นไอ้นี่
น้ำมันบอล
อ๋อน้ำมันฮะ
เป็นแค่ยาทาคลายกล้ามเนื้อปกติแหละ
อ๋อน้ำมันบอล
คืออะไรอ่ะ
ฮะ
เอ้า
ผงไทย ที่ชอบเอามาดมมันอ่ะ
ฮะ
มันมีแบบสเปรย์ด้วยใช่
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
ใช้ดีมากซื้อมาได้เลยครับ
กูว่าแล้วโฆษณาขายกูแล้ว ปักตะกร้าปักตะกร้า
โอ้ยเออ
แต่มันใช้ดีจริงนะใช้ดี work เลย
เอาเอาโชว์ขวดโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ฮะ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่ว่าช่วยโปรโมทแล้วกันอีกแบบหนึ่ง
เอาข้างหน้ามาสิ
เนี่ย
อันนั้นมาข้างหลัง
ข้างข้างหน้าอีกอันหนึ่งจะเป็นแบบเย็นนะครับแบบเย็นสบายกว่าแต่ก็แพงกว่า
เอามือบังทำไมอ่ะ อย่าเอามือบัง
ปริมาณสูงกว่าพอแล้ว
อันนี้แบบแบบนี้ฉีดได้กี่ครั้งครับเนี่ย
สองครั้งหมด
เรื่อยๆเลยครับจนกว่าจะหมด
นั่นแหละครับประมาณกี่ครั้งกว่าจะหมด
ผมจำไม่ได้สิประมาณสักห้าพันแล้วกัน
ห้าพันเลยเหรอ
เยอะไหมอันนี้คือมวยเลยเนี่ย
อันนี้คือถ้าเกิดว่าทำหายนี่มีรับประกันไหม
นี่ไงเนี่ยไม่มีกูเขายิงครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ
ถ่ายรูปดิถ่ายรูป
ผลจากการที่ ไม่ได้เตะ
เก่งมากทุกคนเก่งมาก
บอล มาเกือบสิบกว่าปีแล้วครับ
นั่งหลังตรงนี้นั่งหลังตรง
นั่งหลังเก่งขึ้นไม่ขึ้นเก่งไม่ขึ้น
นั่งหลังตรง
ถ่ายรูปรวมลง story นะ
นะครับ ก็
โคตรแก่เลยเอามา
อันนี้ก็ไปญี่ปุ่นมา อันนี้ก็อยู่แต่บ้านไม่ไปเที่ยวอะไรเลยผลก็เนี่ยไปกันแต่ละสถานีอ๋อโทกู
ไอสัตว์โทรศัพท์กู
อ๋อกู ครับ
ถ่ายรูปหน่อยไหม
อันนี้ ก็เป็นไว้
เยอะแยะนะ เข้าหวย
นิวนิว
ฮะ
ไม่ไปถ่ายรูปให้หน่อย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ถ่ายให้พวกกูไง
อ๋อจิบอ๋อเออได้ได้ได้ โอเค เฮ้ยทุกคนขอแบบยืนรวมๆกันเนี่ยเออหรือไปยืนตัวจ้าจ้า
ไม่ไม่ไม่
ฮะ
ก็เราก็ยืนรวมหมดเลยแล้วก็ให้คนนะใครใครจะคนหายก็ได้
เออยืนรวมให้หน่อยได้ไหมทุกคน
ไม่ก็ถ่ายรูปก่อนไง
อ๋อถ่ายรูปข้างนอกถ่ายรูปข้างนอกถ่ายรูปข้างนอก ไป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 
เหี้ย ชิวนะ ไม่ต้องถ่ายกูหายตัวอยู่ ทำไมให้กลัวให้มึงนี้ ชิวๆนะวันนี้
บ้าน
เหนื่อยไหมเพื่อน
ที่
ไหนไม่ไม่ไม่ครับไม่
ไม่เหนื่อยนะ
ไม่ไม่เหนื่อยครับอย่าเล่นอีก
คนเท่าไหร่เนี่ย ร้อยสามสี่
ตัวนี้ดี มีตอรี่ครบทุกคนไหมเนี่ย
ชัดเลย
ถ่ายวิดีโอไม่ใช่เหรอ ใครสดไอ้เหี้ย
เอามาดิ
เชียร์ก้อน
กินตีนะกินสด โทษทีกูหาว
ถ่ายวิดีโอ
เก๊กนานแล้วถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้หมดเลยเดี๋ยวคิว
ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ วิดีโอวิดีโอ เสร็จแล้ว
เป็น อดีตเอสทีม แต่ก็ไม่ได้เล่นมาหลายเป็นปีๆแล้ว หอบ
ร้อยสามสิบสี่
เก็บไว้ให้ครบ
เป็นแบบเป็นประเภทอะไรวะ
ไม่ไม่
เป็นประเภทอะไรวะ
ให้เขาดูสแกนเหรอ
ช้อปปิ้งเหรอ
เฮ้ยโดนอายัดปะเนี่ย
ลุมสแกนลุมสแกนหารกันนะฮะ
เท่าไหร่
ร้อยสามสิบสี่